ບໍ່ສຳບາຍບໍ່ເຈົ້ານະ? ຄືໄອແທ້?
ໄອ ເປັນໄຂ້.
ເປັນໄຂ້. ເປັນໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ?
ເຫິງແລ້ວ ມີຢາກິນຊາມ
ບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝໍຫາຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ຫາໝໍບໍ່ມີເງິນໄປລູກເອີຍ.
ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຊຽງຢູ່ບ້ານພະລອງເນາະ ເມືອງພີນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດຄືເກົ່ານະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຊຽງຄືເຂົ້າມາບ້ານພະລອງ ກໍມີອີກຄອບຄົວໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນສອງຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜົວເພິ່ນນະເສຍແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ທີ່ມາທີ່ໄປຈັກເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຊຽງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ແລ້ວເລື່ອງລາວຂອງລາວດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວຊຽງຊິໄດ້ເຂົ້າໄປສອບຖາມ ຫຼືວ່າສຳພາດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເຮົາເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຄອບຄົວນັ້ນເປັນຈັ່ງໃດ ຂາດແຄນຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງ ແລະ ຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຂໍສຽງກໍເຂົ້າມາຮອດບ້ານນະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານຫຼັງນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນສອງຄົນ. ທີ່ມາທີ່ໄປຈັກເປັນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ຄ່າວໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືມີຄົນໃນບ້ານເນາະ ເພິ່ນແນະນຳບ່າວຊຽງມາວ່າເພິ່ນຢາກໃຫ້ເຂົ້າມາສຳພາດນະ ພໍທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນໄດ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລື່ອງລາວບ່າວຊຽງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວບ່າວຊຽງຊິໄດ້ໄປສຳພາດເພິ່ນ ແລ້ວກະທີ່ມາທີ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າໝູ່ບ້ານແບບວ່າຕຳເຂົ້າຕຳຫຍັງນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງມີຄົກມີສາກຕຳເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງ ແລະ ຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເນາະ. ຫຼັງນີ້ເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າແມ່ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລູກເອີຍ.
ເອົາມືລົງແມ່ ເອົາມືລົງ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ເຮືອນເຮົາແຫຼະນີ້ລູກເອີຍ.
ໂອ້ ເຮືອນເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂທດເດີ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງແມ່?
ແອງ ນາງແອງ.
ຊື່ແມ່ແອນບໍ່? ອາຍຸຈັກປີແລ້ວ?
ອາຍຸມັນ 90 ແລ້ວອາຍຸນີ້.
90 ແລ້ວ. ໂອ້ ອາຍຸ 90 ຍັງຄືຍັງອ່ອນຢູ່ໜ້າຕາກະ.
90 ແລ້ວເຮົາຈົດນະ.
ອໍ ມີໃບຄອບຄອງ ອັນໃບຄອບສຳມະໂນຄົວຈະດີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີ ໃບສຳມະໂນຄົວ.
ອໍ ແຕ່ວ່າຈຳໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ມີ. ມີເງິນເອົາແລ້ວກໍຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຈະຢູ່ນຳກັນຈັກຄົນ?
ສອງຄົນນະ ລູກຊາຍເຮັດຫຍັງບໍ່ເປັນນັ້ນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ນຳກັນກັບລູກຊາຍເນາະ.
ລູກຊາຍສອງຄົນ.
ຜົວເດ້?
ຜົວຕາຍແຕ່ເຫິງແລ້ວ ຂ້ອຍ.
ອໍ ຜົວຕາຍແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ 10 ປີແລ້ວ.
ອໍ
ຢູ່ຄົນດຽວນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນຈາກໄປ 20 ປີແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄຮ່ກໍບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ຢູ່ນຳກັນສອງຄົນເນາະ.
ສອງຄົນ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ບໍ່ ມີໄຮ່ມີສວນ.
ບ້ານເຮືອນຊານ อยู่บ้านนี่บ่ได้เห็นไร่เห็นนาบ่
บ่ได้มีไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่บ่มีเนี่ยมะนาก็บ่มี ให้ก็มีไปเฮ็ด อยู่
โดย เนาะ มันยังเจ้าสิเฮ็ดหยังเคี้ยวหมากบ่เคี้ยวภูบ่น่ะ
คือมาก
เคี้ยวหมากเนาะ ข้าวก็บ่มีกิน
บ่มีผ้าห่มก็บ่มี
ติ๊บยังซั่นติ๊บข้าวบ่น่ะ
แต่ติบข้าวบ่มีข้าวกินเขาให้เดี๋ยวนี้เขา เขา
มีแต่ติ๊บบ่มีข้าวบ่
บ่มีข้าวเลย นี่ติบนี่ มันมีข้าวมาได้อะ มีข้าวเขาให้เดี๋ยวนี้หั่นเขาเย็นเขาให้
มีแต่
ทำไมเอ้ยว่า
ข้าวก็บ่มีอันนี้เนาะ
มีได้ยาย
โอ้ติ๊บนั่นก็บ่ได้มีบ่ติ๊บข้างในนั่นก็
เต็บมันมีเขาให้เดี๋ยวนี้หั่นเขาเย็น
เป็นข้าวเย็นบ่ข้าว
เขาให้เดี๋ยวนี้รถ
โดย
ให้มากินนี่
อ๋อ
คุบ่มีนี่แหละคุตักน้ำ
เพราะนั้นบ่ถังตักน้ำนะ
ก็นี่แหละบ่มีคุลูกเอ้ย นี่นะ
กินน้ำยังอยู่บ้านนี่ส่วนหลายฮะ
นี่แหละน้ำห้วยนี่แหละ
กินน้ำห้วยน้ำสร้างบ่
ขุดเอาอยู่ห้วยพุ่น
เป็นน้ำบาดาลน่ะเนาะ
บ่มีธรรมดา
บ่สำบายบ่เจ้าน่ะคือไอแท้
ไอเป็นไข้
เป็นไข้เป็นได้จังมื้อแล้ว
เฮิงแล้วมี ยากินชามชามมือเลย
บ่ได้ไปหาหมอหาหยังบ่
บ่ หามามีเงินไปลูกเอ้ย
ในบ้านนี่พอได้มีอาชีพเฮ็ด การทำงานทำหยังอยู่บ่ในบ้านเจ้าบ่ได้มีบ่
บ่มี
ตัดอ้อยตัดมุ้งหยังบ่ได้มีบ่
บ่มี
ปลูกอันเฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็บ่ได้มีเนาะ
บ่
เราบ่สำบายพี่น้องเนาะ
ชาติปูบ่มีผ้าห่มก็บ่ม
เป็นจักมื้อเนาะ
ี อยู่ซื่อ
กินเป็นยาเป็นหยังก็บ่ได้มีกินได้บ่
บ่ บ่มีเงินซื้อได้ อยู่ซื่อแหละ
โดยจะต้ม มีหางไม้หางหยังหางตอกต้มกินอยู่บ่
ต้มก็บ่มีหม้อต้ม
หม้อต้มก็บ่มีอีกหม้อตั้งแต่ข้างหลังเจ้าน่ะ
บ่ หม้อนึ่งนี่หม้อนึ่งข้าวมีข้าว
หม้อหนึ่ง ก็เอาหม้อหนึ่งนะต้มได้อยู่
อยู่
เอาหม้อหนึ่งต้มน้ำ ฆ่าเชื้อนำ ชานผ้าห่มผ้าแพรก็บ่มี
บ่มี ผมเก่า
ตกกลางค่ำกลางคืนมาสิบ่หนาวปานหยังบ่น่ะ
มีแล้ว หนาวแหละลูกเอ้ยหนาวก็อยู่พิงไฟนั่นได้นั่น
ผิงไฟตะล่างอยู่เนาะ
ลองดังเลยก็พิง
นั่งผิงไฟเนาะ โอ้
นี่ชาติก็บ่มี
โดย
นะ
สาดปูก็บ่มีเนาะ
บ่มีหมด เขามีข้าวเบิ่งกอบหนึงก็บ่มีอยู่ชื่อ ขอนะบ้านแน่ก็ให้เขาเย็นละกิน บ่มีเลยนอนอยู่ชื่อ
เป็นไข้เนาะ จังมื้อแล้วเป็นน่ะ
หกละ
ไอแบบนี้บ่
ไอ10มือเลยบอกอยู่เดี๋ยวนี้แหละแบบนี้แหละอยู่ไป หาหน่อไม้แม่แกงกินชื่อมีข้าวกินแต่หน่อไม้
กินแต่แกงหน่อไม้แต่บ่มีข้าวกิน
แกงแต่หน่อไม้กิน บ่มีแล้วนะ
มีกับแต่บ่มีข้าวเนาะ
เออ
โอ้ยโดย ในหมู่บ้านเจ้านี่มันมี เป็นแม่น้ำคลองบึงอยู่บ่ มีห้วยมีห้องอยู่บ่
มี ห้วยมีห้วย
หาปูหาปลาพอมีกินอยู่บ่ในบ้านแต่บ้านเจ้าน่ะ
มีกูไปหากินเขาไปหาเขาได้ แม่ไม่ได้ไปหาอยู่
เจ้าไปบ่ได้บ่
บ่
โดยแต่ลูกชายน่ะเบิ่งอยู่เนาะ
ลูกชายก็เป็นเฮ็ดหยังมันอยู่ชื่อ
เพิ่นไปหาแนวอยู่แนวกินอยู่ละมั้ง
มาไปหาอยู่ใช่มันอยู่
ลูกชายจักปีแล้วลูกชายน่ะ
เฮ้ย ได้แล้ว12 15 ปีแล้ว
12 13 15 ปีบ่
อยู่ผู้อยู่นี่ฮะ
โอ้เราไปหาแนวกินบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
ไปหาอยู่ของกินบ่บ่ได้ไปบ่
ไม่ได้ไป
ไอเนาะ
เนี่ยเนาะไอแล้วเจ็บหัวนอนอยู่
ไอปอดเนาะเกี่ยวกับปอดอักเสบหยังสักอย่างเลยเนาะ กินข้าวน้ำบ่เพียงพอเนาะคันนี้ว่าเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่เพียงพอก็เลย
ปลาบ่มี
ทำให้ร่างกายน่ะ เจ็บปวดเนาะ มากินน้ำได้ไหมเออกินน้ำน้ำมันจึงบ่ไอ
น้ำ
โดย มันมีบ่ร้านขายยาในบ้านเจ้านี่
มีบ่มีเงินซื้อ
มีอยู่แต่บ่มีเงินซื้อบ่ โอ้ โดยเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้ไปซื้อยาเด้อ
เออ
ซื้อยากินได้ไหมเด้อ โดยไอเลยพี่น้องเนาะบ่เสียงกะ เดี๋ยวบ่เสียงสัมภาษณ์แม่เพิ่นก็บ่เสียงสิเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อยาเนาะพี่น้อง
กินแต่น้ำบ่มีข้าวกินนะกินแต่น้ำนี่อิ่ม
โดยเอาแม่หันหน้ามาพี่กล้องพี่นี่
มีข้าวกินลูกเอ้ยเฮ็ดอะไร
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหยังบ่
บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้ มีไฟฟ้า
พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังแล้วข้าวน้ำซับปลากินแบบใด
อยู่เลยไปขอเขาให้แล้วกินเขาให้แล้วอยู่
คอบ่ หาคอน้ำเขาเจ้าบ่
คอนับบ้านนี่แหละ
โอ
เขาให้แล้วเขาเย็นชำนี่แล้วกิน
้
แล้วอยู่ให้อะไร เฮ็ดบ่ได้
โดย
ทุกข์ยากเลยอยู่ผู้เดียวอย่างนี้ นี่เล็กเป็นไข้
แต่ส่วนใดในบ้านนั้น อันแต่ละครอบครัวนี่เพิ่นยังเมื่อพอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เขาเฮ็ดแล้วเขาได้ผู้
เจ้านำบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ ได้เฮ็ดให้
โดย
แล้วตัวนั้นน่ะ <coughs> เมื่อย
เมื่อยบ่ค่ำคืนนี่นอนหลับอยู่บ่
มานอนก็บ่หลับแล้วเมื่อยไอแล้วเมื่อยเจ็บหัว
เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บปวดอยู่เนาะ
ยังเจ็บยังไอแล้วเจ็บหัว
โอ้โด
เมื่อย
ย เนาะร่างกายกันเนาะ คันขาดข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยมันกินบ่
ว่าข้าวกิน
เพียงพอเนาะ มันก็เลยทำให้เจ็บปวดไอ
อาหารก็มีข้าวก็มี กินแต่น้ำนั่นแหละอยู่
โดยแต่ส่วนหลายนั่น
น้ำ
มีอาหารเนาะแต่บ่มีข้าวบ่ ที่เจ้า
มีแล้วอาหารเขาไปหาไม่ได้ไปหากิน
โดย แต่เจ้าว่ากินนี่อันเจ้าว่า มีอยู่แกงหน่อไม้แต่บ่มีข้าวเนาะ
มื้อนี้ไม่ได้ไปหาเมื่อยแล้วอยู่ ไม่ได้กินแล้วมื้อนี้
โดย
ข้าวบ่มี กลางคืนเนี่ยหนาวแล้วงั้นดังไฟแล้วปิ้ง เขาบ่มีผ้าห่ม
โดย
หนาวแล้วก็ลงดังไฟพิง
เจ้านั้นอายุน่ะ90เนาะ
90แล้วจด้
โอ
ตายนี่
90ก็ยังว่าถือว่าหนุ่มเลยเนาะ
บ่ได้นมแล้วลูกเอ้ย
เอาหน้าตาเจ้ายังบ่ได้ฮอดซ้ำ90เด้
ไอ้จดหรือ90แล้ว
จดใส่มีใบแจ้งเกิดจับดีบ่
เขาอยู่เมืองเขาไปจด
โอ
เขาถามมาเท่าไห้ร่อายุ80มาว่า90
80 90ไออีกเดี๋ยวเนาะบ่สำบายเนาะ โอ้ยเนาะ โดย
ไอแล้วเมื่อย
เหนื่อยแล้วเนาะไอ
เมื่อยแล้วไอไม่ได้กินข้าว
โดย
มีข้าวกิน
ยัง มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวเลยบ่มื้อนี้น่ะ
ยังบ่มีเลยมื้อนี้
แต่เช้ามานี่แล้วบ่ได้กินข้าวเลยบ่
เขาให้เขาเย็นนั่นแหละ
กินแต่ข้าวกระแด้งข้าวเย็นนั่นบ่
ก็ให้เดี๋ยวนี้
ใช้ข้าวอันนั้นกระแด้งเอามาเบิ่งอยู่หั่น
นี่แหละเขาเย็น ก็ให้เดี๋ยวนี้นั่นแหละนี่
ມັນນີ້ບໍ່?
ນີ້ແຫຼະ.
ເຫຼືອຊ່ຳນີ້ບໍ່ໃນເຮືອນເຈົ້ານະ?
ນີ້ໂລດນະ.
ອັນນີ້ກະຖັງດຳນະ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງບໍ່?
ມີຫຍັງນະ ຖັງຊື່ເດ້.
ກະຖັງເປົ່າບໍ່?
ເອີ ຖັງເປົ່າຫັ້ນ.
ໂອ້
ຢູ່ຖັງເປົ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຫຼືອແຕ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ ເຈົ້າໄປອຸ່ນ ເອົາໄປອຸ່ນເອົາໄດ້ເນາະ ມັນຊິໄດ້ນິ້ມເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົາຄິດດູເຂົາໃຫ້ດຽວນີ້ຫັ້ນນີ້. ແມ່ກິນ ເອົາໄວ້ກິນຕອນແລງນີ້ ເຂົາກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຕອນນີ້ກໍຍັງໄອບໍ່ເຊົາຢູ່ເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຢາຫຍັງສັກເມັດເລີຍ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ກິນຢາເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືມີແຕ່ໄອເນາະ ແມ່ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ແຕ່ເນາະ ສົງສານຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ່ະ ໂອເຄເນາະ ຊະເນາະ ດຽວເຮົາຊິມອບເງິນໃຫ້ເຈົ້າ ແລ້ວກໍເຮົາຊິຖ່າຍບ້ານເຮືອນຊານໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເຮົາເບິ່ງນຳເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າຮັບ ເຈົ້າໄປຊື້ຢາເດີແມ່ເດີ. ເຈົ້າ ເຮົາຊິມອບເງິນໃຫ້ເຈົ້າ 20,000 ເນາະ ເອົາໄປຊື້ຢາຊື້ຫຍັງຢູ່ກິນເດີແມ່ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ລູກເອີຍ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ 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 ໂອເຄເນາະ ຊະເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາແມ່ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກເອີຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອີຍ ຫາຍໄວໆເດີ. ເຈັບປວດກັນເນາະ. ໃຊ້ເຮົາເບິ່ງ ຖ່າຍເບິ່ງເຮືອນໄດ້ບໍ່? ມຸ້ງໝອນສອນສານຢູ່ໃນເຮືອນເຈົ້ານະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ລຶກອີ່ຫຼໍນີ້.
ໂອ້
ໂອ້ ເນາະ ເອົາຜ້າຫົ່ມຜ້າແພເນາະ ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໄຟພື້ນບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ບໍ່.
ໃຊ້ໄຟຫຍັງນະ? ໄຟໂຄມຫຍັງ ໄຟຟ້າບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ຖ່ານນີ້.
ອໍ ໃຊ້ໄຟຖ່ານເປັນດອກນະເນາະ.
ເອີ.
ໂອ້
ໝົດເລີຍຖ່ານ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອເຄ ໂອເຄ.
ນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາໄປຊື້ຢາກິນເດີ.
ເອີ ລູກເອີຍ.
ເອົາໄປຊື້ຢານຳມາກິນເດີ ມັນເຮົາເບິ່ງແລ້ວເຈົ້າຊິ ມັນຊິນານເຊົາແລ້ວເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ສະບາຍດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ້ານເຮືອນຊານລາວເນາະ ກໍເປັນຫຼັງຄາຈັບດີຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະລາວ <laughs> ດຽວກໍບໍ່ມີເງິນຄຳເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເງິນຄຳກຳແກ້ວ ບໍ່ມີເງິນຊື້ຢາກິນ ປ່ວຍມາກໍ 10 ກວ່າມື້ແລ້ວເນາະ. ເກີດກັບປັດໄຈນະພີ່ນ້ອງ ແຖວໝູ່ບ້ານນີ້ກໍຄືວ່ານະ ຫາຢູ່ຫາກິນມັນກໍຍາກເນາະ ແລ້ວກໍຢູ່ກັບລູກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນວ່າໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวเชียงแหละ เห็นลาวนะพี่น้อง ไอคักไอแน่เนาะ ไอจนว่าสนทนากันสิเว้าคุยจากันสิบ่รู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็สงสารลาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ได้มอบเงินให้ลาวนะพี่น้อง พอได้ให้ไปซื้อยากินนะพี่น้องเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็มื้อนี้ก็แต่เช้าก็ยังบ่ได้กิน อยู่แต่ข้าวเดือ ข้าวเย็นในติ๊บเนาะ เหลือน้อยเดียวเพิ่นว่า ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเชียงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดตามและให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่บ่าวเชียงได้สร้างยูทูบเบอร์สายบุญแรกๆ พุ้นนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณอย่างสูงนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงสิได้ลาพี่ลาน้องไปคือเก่าพี่น้อง ลาไปกับลาพี่ลาน้องบ้านนาแวงนะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดี